คุณกำลังกลัวอะไรอยู่ตอนนี้ กลัวความล้มเหลว กลัวสายตาคนอื่น กลัวไม่พอ กลัวไม่เก่ง กลัวไม่ทันโลก กลัวว่าถ้าก้าวพลาด คนทั้งโลกจะจำแค่รอยเท้าผิดก้าวนั้น อกซ้ายของคุณเต้นเร็วกว่าปกติ มืออาจเย็นเล็กน้อย ขมับอุ่นขึ้นหน่อยๆ ร่างกายกำลังตะโกนสั้นๆ ว่าระวัง แต่ในเวลาเดียวกัน ฉันอยากให้คุณถามอีกคำถามหนึ่ง ถ้าความกลัวนี้ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณไฟกระพริบสีส้มเตือนว่า ตรงนี้มีการเติบโต คุณจะเลือกอ่านมันยังไง คุณจะหยุด หรือคุณจะเดินต่อด้วยสติ คืนนี้ทั้งสองชั่วโมงข้างหน้า เราจะเปลี่ยนวิธีอ่านภาษาของความกลัวให้มันไม่ใช่กรง แต่เป็นเข็มทิศ ไม่ใช่ก้อนหิน แต่เป็นบันไดขั้นแรก ฉันอยากเริ่มจากความจริงที่ไม่โรแมนติกก่อน ความกลัวเป็นกลไกชีววิทยาของมนุษย์ ที่ช่วยให้บรรพบุรุษของเรารอดจากเสียงกิ่งไม้หักในป่า มันถูกออกแบบมาให้ตอบสนองเร็ว แรง และมักมองโลกเป็นขาวกับดำ เพื่อให้เราเลือกสู้หรือหนีให้ทันเวลา แต่โลกปัจจุบันของคุณไม่ใช่ป่าที่มีเสือโคร่ง มันเป็นห้องประชุมที่มี deadline เป็นอีเมลที่รอการตอบ เป็นคลิปวิดีโอที่คุณอยากปล่อย เป็นใบสมัครงานที่ยังลังเล เป็นไอเดียธุรกิจที่คุณอยากลอง เป็นการสอบที่คุณอยากผ่าน เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยากซื่อสัตย์กับหัวใจ และนี่คือจุดที่มนุษย์สมัยใหม่ล้มเหลวบ่อยที่สุด เราเอาวิทยายุทธสู้หรือหนี ไปใช้กับสนามที่ต้องการคิดและออกแบบ เราพบความกลัวแล้ววิ่ง เราพบความกลัวแล้วหลบ เราพบความกลัวแล้วเอาหูฟังยัดเข้าหู เปิดเพลงดังๆ ทำเป็นไม่ได้ยิน จนวันหนึ่งเราตื่นมา แล้วพบว่าความฝันเราเงียบไปจริงๆ
หากความกลัวคือสัญญาณ ฉันอยากชวนคุณฝึกอ่านสำเนียงของมัน ความกลัวบางแบบเตือนว่าอันตรายจริง เหมือนเสียงเบรกดังลั่นตรงทางแยก คุณต้องหยุด แต่ความกลัวอีกหลายแบบคือสนามฝึก มันท้าทายเขตปลอดภัยของคุณ มันกดหัวใจให้เต้นเร็วเพื่อบอกว่าเตรียมตัวนะ เราจะใหญ่ขึ้น คนจำนวนมากสับสนสองอย่างนี้จนหมดแรง ข้อสังเกตง่ายๆ คือ ถ้าความกลัวนั้นเกี่ยวกับชีวิตและความปลอดภัยโดยตรง หยุดได้คือควรหยุด แต่ถ้าความกลัวนั้นเกี่ยวกับศักดิ์ศรี ภาพลักษณ์ ความไม่แน่ใจในฝีมือ ความกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไง ขอให้คุณตั้งสติไว้ก่อน เพราะนี่อาจเป็นรั้วไม้ต่ำๆที่คุณข้ามแล้วจะเห็นทุ่งกว้างกว่าเดิม ฉันเคยทำงานกับคนจำนวนมากที่หลบเลี่ยงเวที ไม่ใช่เพราะเขาพูดไม่ได้ แต่เพราะเสียงในหัวบอกว่าคนอื่นเก่งกว่าเรา คืนหนึ่งก่อนขึ้นพูด เขาบอกมือสั่น แต่ฉันเห็นประกายที่ตามากกว่า ฉันเลยถามเขาว่าคุณกลัวอะไรที่สุด เขาบอกว่ากลัวลืมคำพูด ฉันเลยบอกว่างั้นเรามีสองทาง หนึ่ง. เตรียมบัตรคำสั้นๆ เป็นคำสามคำต่อหัวข้อ สอง. ซ้อมโดยตั้งนาฬิกาให้หัวใจเต้นเร็วเหมือนอยู่บนเวที วิ่งเบาๆ สอง นาทีแล้วพูดสรุปเนื้อหาซึ่งมันจำลองสถานการณ์หัวใจเต้นแรงจริง เขาหัวเราะ แต่ทำตาม สองสัปดาห์ถัดมาเขาส่งข้อความมาว่ามันไม่ได้หายกลัวนะ แต่มันกลายเป็นพลัง คุณเห็นไหม ความกลัวไม่ได้หายไปไหน แต่เราสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นเชื้อเพลิงได้ ด้วยการเตรียมที่สอดคล้องกับร่างกายและสมองจริง
ในปีนี้โลกพูดถึง เอ ไอ และการเปลี่ยนผ่านของงานทุกวัน คนจำนวนมากกลัวว่าจะช้ากว่าเครื่อง แต่ในหลายบริษัทเราเห็นคนที่กล้าลองก่อนหนึ่งก้าวได้เปรียบ พวกเขาไม่ได้เก่งที่สุด แต่เขากล้าสั่งงานเครื่องมือด้วยคำถามที่คมกว่า เขากล้าดูผลลัพธ์แบบไม่อายที่จะเห็นคำตอบผิด พวกเขาสร้างพอร์ตงานที่เล่าเรื่อง ฉันเรียนรู้อย่างไร ไม่ใช่แค่ว่าฉันสำเร็จอะไร ถ้าคุณถามว่าแล้วความกลัวของพวกเขาหายไหม ฉันตอบว่าไม่ แต่เขาสนทนากับมันทุกวัน และตั้งกติกาเดียวกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำสิ่งที่กลัวที่สุดหนึ่งอย่างเล็กๆ บางวันคือกดโพสต์ บางวันคือส่งอีเมลหาคนที่อยากร่วมงาน บางวันคือเปิดกล้องถ่ายหนึ่งนาทีแรกของคอร์สที่อยากทำ แต่ผลระยะยาวคือความมั่นใจที่มาจากหลักฐาน ไม่ใช่จากคำปลอบใจ คุณอาจกำลังกลัวการเปลี่ยนงาน เพราะข่าวเรื่องการลดคนทำให้คุณคิดว่า อยู่นิ่งปลอดภัยกว่า แต่ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่คุณกลัวจริง ๆ คือการเปลี่ยนงาน หรือคุณกลัวความไม่รู้ ถ้าใช่ ให้คุณแบ่งความไม่รู้ก้อนใหญ่เป็นคำถามเล็ก ๆ เช่น ถ้าย้ายสายงานคุณต้องมี สาม ทักษะใหม่อะไร และคุณมีเคสงานเล็ก ๆ ยืนยันทักษะนั้นได้เมื่อไหร่ ลองคิดตรงๆว่า ถ้าเริ่มทดลองในเดือนนี้ ภายในสัปดาห์ที่ สี่ คุณทำเคสแรกให้เพื่อนหรือธุรกิจเล็กใกล้ตัวได้ไหม คุณไม่ต้องออกจากงานเพื่อพิสูจน์ คุณแค่ต้องมีสนามฝึกที่จับต้องได้ ความกลัวจะเงียบทันทีที่คุณมีงานจริงสองชิ้น วงจรนี้เรียบง่ายแต่เกือบไม่มีใครทำเพราะคนส่วนใหญ่มองความกลัวเป็นกำแพง ไม่ใช่เป็นแผนที่
ฉันอยากชวนคุณมองความกลัวเหมือนนักกีฬาอาชีพ นักกีฬาระดับโลกไม่ได้ฝึกรอให้กล้ามเนื้อไม่เจ็บแล้วค่อยซ้อม เขาฝึกอ่านสัญญาณเจ็บ แบบไหนคือเจ็บดี แบบไหนคือเจ็บพัง ถ้าเจ็บดีเขาเพิ่มโหลดนิดเดียว พักนิดเดียว แล้วกลับไปซ้อมต่อ ความกลัวก็เหมือนกัน ถ้ากลัวดี แปลว่าร่างกายและสมองกำลังขยายเขตความสามารถ ถ้ากลัวพัง คือคุณฝืนจนหมดไฟและหมดความหมายกับสิ่งที่ทำ วิธีแยกคือถามตัวเองหลังทำสิ่งที่กลัวว่า พลังงานรวมของฉันมากขึ้นหรือน้อยลง ถ้ามากขึ้นแม้เหนื่อย นั่นคือกลัวดี ถ้าน้อยลงและรู้สึกเกลียดตัวเอง นั่นคือกลัวพัง คุณต้องถอยขึ้นก้าว ปรับวิธีไม่ใช่ยอมแพ้
หลายคนถามว่าแล้วความกลัวของความรักล่ะ ความสัมพันธ์ที่เรากลัวจะบอกความจริง กลัวถูกปฏิเสธ กลัวเสียหน้า ฉันอยากบอกว่า ความจริงที่พูดช้าเกินไปทำลายมากกว่าความจริงที่พูดเร็วเกินไป และความกลัวตรงนี้คือสัญญาณว่าคุณให้คุณค่ากับอีกฝ่ายมากพอที่จะซื่อสัตย์ การเติบโตด้านหัวใจไม่ได้เกิดจากการไม่เคยบาดเจ็บ แต่มาจากการบาดเจ็บแล้วเรียนรู้วิธีดูแลตัวเอง และการไม่ให้ซ้ำจุดเดิม ถ้าคุณกำลังกลัวการสนทนาที่ยาก ให้คุณเขียนประโยคเปิดที่ซื่อสัตย์และไม่กล่าวหา เช่น ฉันอยากคุยเรื่องนี้เพราะความสัมพันธ์ของเราสำคัญกับฉันมาก ฉันอาจพูดไม่เก่ง แต่อยากให้เราหาทางแก้ด้วยกัน คุณจะไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ทุกครั้ง แต่คุณจะควบคุมการเคารพตัวเองได้เสมอ และการเติบโตในความสัมพันธ์เริ่มจากตรงนั้น
ความกลัวเรื่องเงินก็เป็นจริง เราอยู่ในโลกที่ค่าใช้จ่ายหลายอย่างไล่ทันรายได้เร็วกว่าที่เคย คนจำนวนมากกลัวการลงทุน เพราะกลัวผิดครั้งเดียวแล้วต้องเริ่มใหม่ ฉันอยากให้คุณเริ่มจากหลักฐานเล็กๆ เหมือนเดิม เช่น ตั้งบัญชีอนาคตที่แยกจากบัญชีใช้ประจำ ไม่ต้องมากแต่ต้องมั่นคง แล้วเลือกแนวทางที่คุณเข้าใจจริง อย่าตามวง คนที่เติบโตทางการเงิน ไม่ได้กล้าบ้าบิ่นกว่าคนอื่น เขาเพียงกล้าพอที่จะให้เวลาทำงานร่วมกับวินัย และกลัวพอที่จะเคารพความเสี่ยงที่ตนเองรับไหว ความกลัวในตลาดคือครูที่สอนให้คุณรู้จักคำว่าพอ และพลาดได้โดยอย่างใช้ชีวิตต่อได้ การเติบโตแบบยั่งยืนไม่ใช่การชนะทุกสนาม แต่มันคือการอยู่ต่อได้ทุกฤดูกาล ตอนนี้ฉันอยากให้คุณหายใจลึกๆ แล้วลองจำเหตุการณ์ที่คุณเคยกลัวมากๆ แต่สุดท้ายคุณก็ทำได้ครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการขอเลื่อนเงินเดือน การสอบที่คิดว่าตกแน่ การวิ่งระยะทางที่ไม่เคยวิ่ง หรือเพียงการโทรหาใครสักคนที่คุณไม่กล้าคุยมานาน คุณจำความรู้สึกหลังจากนั้นได้ไหม มันคือสารเคมีของสมองที่บันทึกหลักฐานของความสามารถใหม่ และมันจะเป็นทุนทางจิตใจที่พาคุณทำสิ่งต่อๆไปง่ายขึ้น ความกลัวคือด่านเก็บค่าทางด่วน คุณต้องจ่ายด้วยการลงมือ พอผ่านด่านไปความเร็วบนถนนชีวิตจะเพิ่มขึ้นแบบที่คุณยิ้มออกโดยไม่รู้ตัว
ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เราเห็นคนจำนวนมาก เปลี่ยนอาชีพ กลับมาเรียนใหม่ ทำงานจากต่างจังหวัด เริ่มธุรกิจเล็กๆ ที่เกิดจากความถนัดเฉพาะตัว นี่ไม่ใช่แค่เทรนด์ มันคือสัญญาณว่า ระบบใหญ่กำลังเปิดพื้นที่ให้คนที่กล้าทดลอง แม้จะสั่นคลอน เราเห็นแพลตฟอร์มที่ทำให้คนธรรมดา ขายความสามารถเล็กๆ ได้จริง เห็นบริษัทเริ่มนับพอร์ตงานมากกว่าชื่อมหาวิทยาลัย เห็นนักเรียนที่ใช้เครื่องมือสมัยใหม่ สร้างผลงานที่เมื่อ สิบ ปีก่อนต้องมีทั้งทีม นี่คือเวลาที่ความกลัวไม่ควรถูกอ่านว่า อย่าทำ แต่ควรถูกอ่านว่า เตรียมยังไงให้ทำได้อย่างปลอดภัยขึ้น ถามให้ชัดว่าจะทดลองขนาดเท่าไหร่ ระยะเวลาเท่าไหร่ ตัวชี้วัดอะไร และวางสลิงเผื่อผิดพลาดไว้ก่อนก้าว ฉันอยากให้คุณฝึกพิธีกรรมสั้นๆ ซึ่งฉันใช้เองและเห็นผลกับคนจำนวนมาก เรียกว่า นาทีแรกของความกลัว เมื่อใจเริ่มหด ให้ตั้งเวลาหนึ่งนาที แล้วทำก้าวแรกที่เล็กที่สุดของสิ่งที่กลัวทันที ถ้ากลัวเขียนก็พิมพ์หัวข้อประโยคแรกทันที ถ้ากลัวโทรก็เปิดรายชื่อและกดโทรออกก่อนค่อยคิด ถ้ากลัวส่งอีเมลก็พิมพ์ช่อง to แล้วใส่ชื่อคนคนนั้นก่อน พอนาทีแรกผ่าน คุณจะพบว่าความกลัวส่วนใหญ่อยู่ก่อนเริ่ม พอเริ่มแล้วร่างกายเหมือนสลับเกียร์ สิ่งที่เวอร์ในหัวจะเล็กลง จนคุณหัวเราะกับตัวเองในตอนท้ายวัน
ความกลัวอีกแบบที่ฉลาดมากคือ ความกลัวที่จะเสียตัวตนเดิม เราหลงรักภาพตัวเองตอนเก่งในสนามหนึ่ง แล้วกลัวว่าถ้าเริ่มสนามใหม่ เราจะกลายเป็นมือสมัครเล่น ฉันอยากบอกว่าช่วงเป็นมือสมัครเล่นคือช่วงที่บริสุทธิ์ที่สุดของการเรียนรู้ คุณรักสิ่งนั้นเพราะสิ่งนั้นไม่ใช่เพราะแสงไฟรอบตัว ถ้าคุณยอมยืนอยู่ในสนามที่ไม่สบายชั่วคราว สมองคุณจะเปิดรับความรู้เร็วมากอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะไม่มีเกียรติยศต้องปกนุ่ม ความถ่อมตนทำให้คุณเติบโตเร็วเกินคาด และความกลัวที่จะดูด้อยคือเกราะหนาที่กันคุณจากโอกาสที่ดีที่สุดของปีนี้ พูดถึงปีนี้เราเห็นหลายเมืองเริ่มเปิดเวทีงานเล็ก ๆ ให้คนท้องถิ่นโชว์ของ เราเห็นตลาดออนไลน์ที่ niche มาก ๆ โตขึ้น เราเห็นงานไฮบริดที่ให้คุณอยู่บ้านบางวันแล้วทำงานกับทีมทั่วโลก คุณกำลังอยู่ในเวลาที่หายาก เวลาที่คนธรรมดามีเครื่องมือระดับองค์กรใหญ่ในมือ สิ่งที่ขาดไม่ใช่เครื่องมือ แต่คือใจที่กล้าทดลองให้เร็วพอ ถ้าคุณกำลังกลัวว่าช้าไป ฉันอยากให้คุณรู้ว่าสายที่สุดคือไม่เริ่ม ส่วนเร็วที่สุดคือเริ่มวันนี้ แม้ผิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าไม่เริ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หลายคนถามว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าเรากำลังก้าวไปผิดทาง หรือกำลังก้าวผ่านความกลัวไปสู่การเติบโตคำตอบของฉันเรียบง่าย ถ้าคุณเริ่มเห็นตัวเอง เข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้ว่าตัวเองถนัดอะไร ไม่ถนัดอะไร สนุกกับกระบวนการมากขึ้นแม้ยังเหนื่อย นั่นคือเติบโต ถ้าคุณเริ่มหลอกตัวเองมากขึ้น หลีกเลี่ยงกระจก หลีกเลี่ยงคนที่พูดความจริง กลัวจนเลือกสิ่งง่ายและเร็วอย่างเดียว นั่นคือหลงทาง คุณต้องดึงคนที่ไว้วางใจได้กลับเข้ามาในวงสนทนาความจริง แบบที่ทำให้คุณอายเล็ก ๆ แต่ขยับใหญ่ ๆ ทันที ฉันอยากพูดกับคนที่กำลังกลัว เพราะเคยล้มเหลวมาแล้ว คุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์ คุณเริ่มจากบทเรียนราคาแพงที่สุดที่คนอื่นยังไม่มี และความอับอายที่คุณแบกอยู่ ไม่ใช่ตราบาป มันคือพลังสำรอง ที่ถ้าคุณยอมรับมัน มันจะกลายเป็นความกล้ารอบใหม่ที่บริสุทธิ์กว่าเดิม คุณไม่จำเป็นต้องลืมอดีตเพื่อเริ่มใหม่ คุณแค่ต้องเล่าใหม่ว่ามันสอนอะไร และมันจะปกป้องคุณจากอะไรในครั้งหน้า คนที่เติบโตเร็วที่สุด ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่เล่าความพ่ายแพ้ของตนเองได้อย่างมีศักดิ์ศรี จนมันกลายเป็นสะพานให้คนอื่นเดินตาม ตอนนี้ฉันอยากให้คุณหยิบกระดาษหนึ่งใบ เขียนประโยคนี้ ความกลัวที่ดังที่สุดในฉันตอนนี้คือ แล้วเขียนต่ออีกประโยค ถ้าฉันก้าวผ่านมันได้ ฉันจะได้เห็น และอีกประโยค ก้าวที่เล็กที่สุดที่ฉันทำได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือ เสร็จแล้ววางกระดาษไว้ในที่ที่คุณเห็นตอนเช้า วันรุ่งขึ้นไม่ต้องอ่านคำคม ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ให้คุณทำเพียงก้าวเล็กๆนั้น ถ้าทำแล้วมือยังสั่น แปลว่าคุณอยู่ถูกที่ถูกเวลา คุณกำลังเติบโต ฉันอยากปิดท้ายด้วยเรื่องใกล้ตัวฉัน ฉันเคยปฏิเสธโอกาสครั้งใหญ่ เพราะกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ และฉันต้องใช้เวลานาน มากกว่าจะยอมรับว่า ที่ฉันเสียไปไม่ใช่แค่งาน แต่คือช่วงเวลาแห่งการเติบโต ที่ฉันแลกกับความสบายชั่วคราว พอฉันเรียนรู้ ฉันเริ่มตั้งกติกากับตัวเองว่า ถ้ารู้สึกกลัวและอยากหนี ให้ฉันพัก ห้า นาที หายใจช้าๆ แล้วตั้งคำถามเดียวว่า สิ่งนี้สอดคล้องกับคนที่ฉันอยากเป็นไหม ถ้าใช่ ฉันจะยอมรับงานนั้น แล้วแตกย่อยมันเป็นชิ้นเล็กๆ ที่ฉันทำได้วันนี้ ถ้าไม่ใช่ ฉันจะปฏิเสธอย่างสุภาพ และไม่รู้สึกผิด คุณเห็นไหม ความกลัวไม่ได้เป็นผู้ตัดสินทุกอย่างอีกต่อไป มันเป็นผู้แจ้งเตือนที่ฉันขอบคุณมัน และตอบกลับด้วยสติ
ก่อนเราจะจากกันคืนนี้ ฉันอยากให้คุณเชื่อสิ่งเดียวว่า ความกลัวไม่ใช่บทลงโทษจากจักรวาล แต่มันคือบันทึกเตือนใจว่า ตรงนี้มีชีวิต สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณแคร์ สิ่งที่คุณอยากกลายเป็น มันซ่อนอยู่หลังประตูบานนี้เสมอ เสียงหัวใจที่เต้นแรงตอนนี้ ไม่ใช่สัญญาณให้ถอยเสมอไป มันคือเสียงกลองเริ่มต้นของสนามใหม่ ถ้าคุณรอฟังจนมันเงียบ คุณจะพลาดโอกาสเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่แข็งแรงและอ่อนโยนกว่านี้พร้อมกัน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ฉันอยากชวนคุณมาสร้างวงสนทนาที่กล้าหาญไปด้วยกัน เล่าให้ฉันฟังในคอมเมนต์ว่า ความกลัวที่ดังที่สุดของคุณตอนนี้คืออะไร และก้าวเล็กที่สุดที่คุณจะทำภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคืออะไร ถ้าคุณเคยก้าวผ่านความกลัวแล้ว เห็นการเติบโตจริง แชร์เรื่องนั้นเพื่อเป็นไฟฉายให้คนอีกคน และถ้าคุณนึกถึงเพื่อน หรือรุ่นน้องที่กำลังยืนอยู่หน้าประตูบานเดียวกับคุณ ส่งตอนนี้ให้เขา แล้วชวนเขาเขียนก้าวเล็กๆของตัวเอง เราจะอ่านทุกเรื่องเล่า เราจะเอาเรื่องจริงของคุณมาเป็นเชื้อไฟของตอนถัดไป เพราะเมื่อความกลัวถูกพูดอย่างซื่อสัตย์และลงมืออย่างมีวินัย มันจะกลายเป็นสะพานที่เราเดินข้ามไปพร้อมกัน เจอกันตอนหน้า และคืนนี้ให้เสียงหัวใจที่เต้นแรงเป็นดนตรีประกอบการเริ่มต้นของคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบคลิป ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้มั่นคงทั้งเรื่องเงินและชีวิต อย่าลืมกดติดตามช่อง Billionaire Mindset คิดอย่างเศรษฐี เพื่อรับแรงบันดาลใจใหม่ๆ ทุกสัปดาห์ค่ะ เพราะแค่คุณเริ่มคิดให้ต่าง ชีวิตก็อาจเปลี่ยนได้มากกว่าที่คุณคิดค่ะ